สานฝันวัยเด็กด้วยการไปเล่นสไลเดอร์เด็ก นี่ไงที่เขาจัดคอนเสิร์ตกันตรงนี้ป่ะอ้าวนึกว่าคอนเสิร์ตที่เขาเล่นกันตรงน้ำ
ใช่เล่นตรงนี้แหละ
ไหนสไลเดอร์ไหน
นี่ไงก็ขึ้นเหมือนกันวันเนี้ยเอาไหนดีอ่ะ
ทางขึ้นทางไหนอะ
นี่แหละตรงกลางอ่ะมันจะมีบันไดตรงนี้ก็มีบันได
มันก็สูงเหมือนกันหมดอะเฮ้ยสวย
อันไหนเบาสุดวะ
ดูดิเดินมาดูก่อนพวกสวยดูดิ
ขายใหญ่
ไปดิ ไปดิเล่นสไลเดอร์ก่อนค่อยลงมา ไปขึ้นเลยขึ้นเลย
ไป
โอ้โห
แยกเยอะแล้วเกินกูจะไปไม่ถูก
นี่ไงดูว่าสูงอุ้ยหนาวว่ะน้ำมันหนาวจังวะ
นะ
อุ้ยหนาว เออสไลด์นี่ก่อนก็ได้ไหนเดินมาแล้ว
อันนี้ว่างอันนี้ว่างไง ไปก่อนเนี่ย
ไปก่อน ไปเลย โอ้ โคตรเร็วเลย มาเลยโคตรเร็วอะ โคตรเร็วอ่ะมาเลยมาเลย โอ้ย เสียงมาก่อนแล้วอ่ะ จบไปแล้วครับหนึ่งเครื่องเล่น